อ่าสวัสดีนะครับเข้าอยู่รายการ Dark Ship Gamer ที วี นะครับวันนี้เรามาจะถอดเรื่องทำ Intro กันดีกว่า <coughs> ทำ Intro ในโปรแกรม Sony Vegas Pro สิบ นะครับ เอ็ด สิบเอ็ด โอเคครับ ผมก็ไม่ได้ค่อยเซียนเรื่องเท่าไหร่แต่ Sony Vegas นี่ผมใช้มาเกือบปีแล้ว น่าจะพอเป็นคนทำปกตินี่แหละครับ จะสอนทำ Intro แบบ Dark Ship Gamer ให้ดูนะ ว่าทำยังไงให้มันดูแปลกตานะฮะ โอเคฮะโอเคขั้นแรกเราก็มาปรับ setting ครับ Project Property ครับ กดไปเลยเราใช้ความจุอ่ะเอาแค่ หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบ ไอ นะ เอช ดี วี นะขนาดหน้าจอ หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบคูณหนึ่งพันแปดสิบ ระดับ ยี่สิบเก้าจุดเก้าเจ็ด เอฟ พี เอส นะ มีปรับต้องตามไปนะครับ แล้วคอมผมนี่ไม่ใช่จะแรงมากนะครับ ที่ผมปรับนี้ให้มันดูสวยขึ้นนะ อ่าตกลงไปเลย อย่างแรกเรากด พี โอ พี โอ ขั้นแรกตอนก่อนที่เราจะสร้าง Intro นะครับ เข้า Text นะครับ เราก็เขียนชื่อก่อนนะครับ ว่าชื่อรายการอะไรดีอ่ะผมเขียน Dark Ship Gamer เฮ้ย Gamer นะครับ ขั้นที่สอง ฟอนต์ ฟอนต์เรานี่ เออบางคนนะ ฟอนต์มันไม่ค่อยสวยนะ เราก็ต้องหาโหลดนะ อย่างเช่นผมใส่ฟอนต์แก๊ง กูเกิลช่างแม่งจำชื่อไม่ได้ไม่เก่งอังกฤษโอเค ปรับความหนา ถ้าปรับหนามันจะดูใหญ่ เราอย่าปรับหนาดีกว่านะครับ ให้มันดูแบบแยกๆกันหน่อย โอเค เราจะเห็นว่า Dark Ship มันจะแปลกๆเอ้ย มันจะดูว่าเราจะให้มันกว้างนิดนึง โอเค ในการปรับอย่างนี้ เราจะปรับตรงแถวริมนี้ ตึ๊บ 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 นี่คือปรับ นี่คือ เอ่อ องศาในการวางนะครับ โอเค ปรับมุมอยู่ปกติดีออมนะ ตรงนี้จะเป็น Text Property นะครับ ก็คือการปรับความกว้างความใหญ่ นี่จะเป็นปรับนี้ครับ ให้มันเข้าหากันนะครับ เอาเข้าหากันนิดนึงนะครับ โอเค หลังเราจากได้อย่างนี้แล้ว จะเห็นการ ผมจะทำการเบลอภาพในนี่นะครับ การ การใช้อย่างนี้นะครับ ไม่ค่อยสับเท่าไหร่ โอเค ดูเบลอครับ ดู ด อ่า เหมือนกับเปิดรายการนะ โอเค ตอนนี้เราไปทานฟอร์ม ใช่ป่าวะไม่ใช่ไม่โอเคครับตอนผมผมแนะนำใช้ครับก็คือ New Blue นะครับ New Blue Effect ต้องใช้ปลั๊กเป็น Effect Plugin ต้องลงนะ ก็ หาโหลดเอาเองนะครับ ผมผม ไฟล์โดนลบไปแล้ว แล้วผมก็ไม่ได้ backup ไว้ด้วย โอเค เราจะใช้แบบว่า New เหมือนกับ ยังไงดี อ่า เอาใช้แบบ อ่า ดูก่อนนะ นี่นี่ Coming Fast ปุ๊บ โอเค มันช้าไป ช้าไปเราต้องให้มันเร็วๆหน่อยครับ เสียงปุ๊บ ปุ๊บ ปึ้ง โอเคฮะ หลังจากเราได้แล้วเราก็มาดูเรื่องการใช้ background นะครับ background ผมก็เขียน search ใน YouTube เลย Effect background ตามปกตินะฮะ อ่าสมมติผมจะขอเอานี่ ตึ๊บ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  โอ้ โอเคฮะ เราต้องเช็คดูก่อนนะครับ ว่าอันไหนมันเข้ากัน อ่า อ่ะสมมติเอาผมเอานี่แล้วกัน ง่ายดี โอเคครับเอาจะเอาไหนเอาใหม่ อ่ะในโปรแกรมนี้ก็คือโปรแกรม ไอ ดี เอ็ม นะ ไอ ดี เอ็ม Internet Download โอเค เราได้ทำการโหลดแล้ว แล้วก็ส่งลงเขียนแล้ว กด อ่ะกดผมกดออกเลยโอเคฮะ ทางด้านผมกดเดสก์ท็อปนะ ไว้บนเดสก์ท็อปของเราเลย กดดาวน์โหลดปิ้ง ปิดปิด ปิดโอเคนะฮะ จึ๊บ แล้วก็ลากลากมาอย่างนี้ได้หรือว่าเราจะกดไฟล์ import นี่ก็ได้ กดลากมาเลยจึ๊บ จะหมดเสียงเราก็กด delete อย่างนี้ไปนะ ดูครับ ใช่ เดี๋ยวผมจะทำการ เดี๋ยว อ่าเราต้องตัดตรงนี้ออก นะ ปึ๊บ โอเคฮะตอนนี้เราได้พื้นหลังแล้วนะครับ เพื่อให้ความมันดู เหมือนจริงดูมันสมุดูมันเหมือนจริงขึ้นนะแล้วก็ ใส่เลยครับ เอาให้มันเนียนที่สุดครับ การที่เราจะให้ทำเนียนๆนี่ก็ แต่ผมไม่ใช่ผมใช้ในการหรือว่าเบลอๆลงมาครับ โอ้โห อย่างหนึ่งครับ วิดีโอ Effect ครับ ช่วยในการให้ดูมีการขยับเขยื้อนนะครับ ในการใช้อะไรวะ จะเข้าไงนะก็คือการการนี้ผมชี้ให้แล้วกัน อ่า เราหาเอาเองนะครับ โอเค ในการปรับในการให้ใช้ภาพก็คือให้อักษรขยับไปเรื่อยๆ ให้ขยับดู มีเป็นธรรมชาติหน่อย ให้ขยับดูว่ามันมียังไงเดี๋ยว เอาง่ายมันขยับดูมันว่ามันยังมีชีวิตอยู่ <laughs> ที่คุยยากชิบหายเลย โอเค เราจับได้แล้ว เพื่อทำ background ให้ดูสดใสเราใช้นี่ครับ ให้มันดู อืม มัน มันดู อืม คิดไม่ออก โอเค เราจะเอา Effect จากตรงนี้ก็ได้นะครับ อ่า สมมติเอาอย่างนี้ ห้า มันดี เดี๋ยวลบเปลี่ยนออก โอเค สมมติถ้าผมอยากได้อันนี้ แล้วคุณ แล้ววิธีจะแก้ วิธีทำให้ อ่า จะบอกไงดีวะ ก็คือเอาภาพสีเขียวออก มันมี Effect อยู่ข้างในอยู่นะครับ ไม่ใช่กูดาวน์โหลดไปแล้วฮะ อาจจะปิดก็ได้นะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน ถ้าโหลดไม่ได้ ผมก็ลบทิ้งนะ เดี๋ยวจะใส่เครดิตให้แล้วล่ะ ผมบางอันผมก็ลืมเครดิต ทำเพลินเกินนะ A N Y V O นะ อืม ทำไมผมถึงเรื่องอย่างนี้ อ่ะ การโหลดกัน รอสักครู่ โหลดเสร็จยังวะ โอเค โหลด ตึ๊ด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  ปิดไป โอเคฮะ ตอนนี้โหลดเสร็จแล้วนะครับ ไปโฟลเดอร์ที่เปิด โอเค เราได้โฟลเดอร์ที่เปิดแล้วนะครับ ก็ Flying Fast in City โอเค มันจะเห็นว่า background มันยังเป็นสีเขียวอยู่นะครับ วิธีแก้ง่ายๆครับ มาอยู่นี้ครับ ของ Sony Vegas นะครับ อ่า โอเค ไม่ใช่ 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 อ่า นี่ครับ ลองกดคลิกไปปุ๊บ ปึ๊บ หายมืด นะครับ ดู อ๋อ อย่าลืมนะครับ การจะใส่ภาพของเราต้องนี่ครับ ต้องทำขั้นก่อน บางอันมันไม่ขึ้นนะ ก็ย้ายแท็บ โอเค ดูมีสีสันแล้วนะครับ เหลือสิ่งสุดท้ายก็คือลงเพลง นะครับ เออแต่ผมดูว่าเหมือนมันเริ่มดีแล้ว เริ่มดีแล้ว เริ่มมีแววแล้ว เริ่มมีความสวยงามแล้ว อ่ะ เราจะใส่ให้ดูมัน ดูเพื่อความสวยงามขึ้นนะครับ จากขอบอย่างนี้ครับ น่าจะทำได้นะ ผมจำไม่ได้เหมือนกัน <coughs> ไป ต่อไปครับ มีสีดำ ได้ปะวะ น่าจะได้ อุ้ย ไม่ใช่แล้วนี่ ถ้าอย่างนี้มันจะดูไงไม่รู้ โอเค คือ ช่างหัวมันไป ใส่นี่ดีกว่า สีดำ ต้องไม่ใช่อย่างนี้แน่นอน
Just give me a reason to keep my heart beating.
จำไม่ได้
Don't worry, it's safe right here in my arms.
อุ้ย ผิดอัน เอ้ ย สวย
As the world falls apart around us, all we can do is hold on, hold
อ่ะ อ่ะติดมืดนิดนึงนะ มันจะดูว่าเห็นว่าถ้าภาพเรามีการขยับเขยื้อนนะครับ มันจะดูเหมือนว่าเราเหมือนอักษรเราตามกับความเร็วของมันนะ มันจะดูเหมือนอักษรเราวิ่งตามด้วยนะครับ โอเค ต่อไปครับเป็นการ มี การว่ามีเทคเพิ่มมานิดนึงนะครับ เป็นการเหมือนกับวิ่งตามมาเรื่อยๆครับ ก็เป็น เขียน cast เกม มิ่ง อ่า ได้แล้ว ต่อไปจะทำยังไงล่ะ แล้วก็เปลี่ยนฟอนต์กันก่อน เขียนเปลี่ยนฟอนต์กันเลย เปลี่ยนฟอนต์เดิม โอเค เอาแบบหนาออก แบบ แยกๆหน่อยครับ ปุ๊บ เอา ปุ๊บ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  โอเค โอเคนะครับ แล้วทำไมเราไม่ใส่พร้อมกัน ไม่ใส่พร้อมเนี่ย ใส่ได้นะครับ แต่ ผมแนะนำเอาออกให้มันดูแยกๆนิดนึงนะฮะ โอเค ไปต่อ ครับ ปึ๊บ เอาให้มันเท่าๆกันนะ เท่า เท่าๆกันหน่อย ได้ ออกไปพร้อมๆกัน มีความ ต่างต่างกันนิดนึง ตอนนี้ ครับผ่าน ให้มันทำไงให้มันเนียนๆนิดนึงฮะ ไปเนียนๆเราก็ต้อง ใช่ป่ะ ทดสอบก่อน การใช้เราเราต้องทดสอบก่อนครับปุ๊บ โอเค แต่นี่จะสั่นเบา แต่นี่สั่นแรงจังอ๋อ เสร็จผิด สั่นแรงไปมันมันก็ดูจะเร็วนะสั่น เอาลดลงเป็นสามสิบเอาประมาณสามสิบพอนะครับ ดูไป โอ้ดู วิดีโอปุ๊บกระตุก ต่อไปครับ คือเรื่องเพลงที่เราจะใส่นะครับ ส่วนเพลงที่จะใส่นี่ค้นหานะครับ ส่วนมากจะเป็นเพลงของเกมนะครับ ผมก็หาเพลงจากแนวนี้กันครับ โอเค มาฟังก่อนนะครับ การ ครับโอเคสามนาทีกันแล้ว อืม โอเคครับ เก็บที่มิวสิกกันหน่อย มันไม่ค่อยมีเพลงว่ะ Rock and Roll ทีแล้ว เพลงมีน้อยครับพอดี ไม่ค่อยจะฟังเท่าไหร่ อ่ะเอาเพลงนี้แล้วกัน อ่ะลากไป Sony Vegas เลยครับ วางสักที่หนึ่งก่อนนะครับ สไลด์ลงเอาอยู่ล่างสุด อ่ะฟังก่อน อ่ะ โอเคเราได้จังหวะนะครับ จังหวะนี้ โอเค intro ตามจริงเราจะเอาตามกี่วิก็ได้แล้วแต่ความชอบของส่วนบุคคลนะครับผมครับประมาณสิบถึงสิบห้าวิอ่ะเอาประมาณสิบห้าวิ อ่า อันนี้จะปรับเราจะปรับให้มันช้าลงนะในการกด Control แล้วคลิกลากไปครับจะ อันนี้ก็เหมือนกันติดเป็นปื๊ดอ่านี่ลากปกติครับ เดี๋ยวดูครับ โอเคครับเราได้ intro แล้ว เราได้ intro มาหนึ่งแล้วครับ เดี๋ยวเราจะไปดูภาพตัวอย่างของจริงกันเลย ปิ้ว